สวัสดีครับท่านผู้ชม พัชระ ผู้เจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดี ได้ ปกครองบ้านเมืองนะครับ ตาม แนวทางของ พ่อหลวงร.9 สืบสานรักษาต่อยอด ตาม แนวทางพ่อหลวงร.10นะครับ วันนี้ผมก็ต้องใส่เสื้อม่วงนะครับเพราะว่า ทางที่ลุงตู่ท่านพูดนะ สีม่วง เป็นสีของคนที่พูดแต่ความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรารักลุงตู่ เราก็ต้องพูดความจริงครับ ก่อนคสช.เข้าบริหารประเทศเนี่ย ทุนสามานทุนโสมม ทุจริตเชิงนโยบาย เข้ามาสร้างปัญหาให้ประเทศชาติ แม้กระทั่งเครือข่ายไม่ดีเครือข่ายเต้าหู้เนี่ย ก็เข้ามานานแล้ว ใช้กลไก จากขุนนางกังฉิน ใช้การปลอมบัตรประชาชน เข้ามาแทรกแซง ใช้เงินซื้อหัวใจ ขุนนางใจทราม คนไม่ดี อันนี้คือความจริงครับ จนกระทั่ง นำไปสู่ การแตกแยก ทางความคิดเพื่อจะสถาปนา ระบอบสหพันธรัฐ เพื่อจะให้วันที่ 31 เป็นวันทุจริตเชิงนโยบาย จากคนไม่ดีบางคนที่ป๋าว่าซึ่งป๋าท่านก็พูด ความจริงแล้วท่านก็ต่อสู้มาตลอดจน วินาทีสุดท้าย ของ ชีวิตท่านแล้วก็ พระท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีก็ มารับมรดกนะฮะขอโทษ มารับมรดก พูดไปคุยไปนะครับเป็นธรรมชาติของผมคือผมต้อง ติดน้ำร้อนนะฮะ แต่ว่าผม ไม่ติดใจ เงินเทาเงินดำเพราะผมก็ไม่เคยมีเงินเทาเงินดำ มาศักดินาสวามิภักดิ์นะฮะ ครับ เมื่อลุงตู่เข้าบริหารประเทศและยึดอำนาจคนเดียวตามที่พี่ใหญ่ บูรพาพยัคฆ์เนี่ยนะฮะ ท่านก็ทำหน้าที่ผมว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขชีวิตผมเนี่ย ถ้าคสช.ไม่บริหารประเทศผมก็ต้องนอนค่ายทหารเหมือนเดิมกับพี่น้องบางพลีราชาเทวะ พี่น้องพิษโลกแพร่ พี่น้องเชียงใหม่ที่เราต่อต้านระบบ ตบทรัพย์รับได้โต๊ะหัวประมูลปลอมบัตร นะฮะ มีหลายแห่งผมก็เลยต้อง คุยกับพี่น้อง คืนนี้ เมื่อวานนี้ด้วยที่ กาญจนบุรี ผมไปกราบ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ พระองค์ทรงเอาเลือดเนื้อปกป้องปฐพีแล้วก็ไปกราบวิงวอนให้คุ้มครองลุงตู่ คุ้มครองพรรค รวมไทยสร้างชาติเพราะลุงตู่ท่านไม่มีมายาคติทางการเมืองแต่ว่า ผมต้องเรียนความจริงว่านายกลุงตู่ท่านไม่ได้อยากด้วยกระสันอะไรทางการเมืองนะฮะ แต่ตั้งท่านย้อนหลังไปดูเลยตั้งแต่ปี 60 61เนี่ยพวกผมเนี่ยชาวนา ฐานรากเนี่ย ผม นำประชาชนไปขอร้องให้ท่านเป็นนายกต่อตลอดนะ ไปดูได้เลยไปดูหนังสือ รับเรื่องราวต่างๆที่111จะเห็นว่าชาวนาเนี่ยไปขอร้องให้ลุงตู่ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ในยุคที่มีการเลือกตั้ง
ไม่ต้องเปิด
ครับกล้องกลางนะครับ
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิด
ครับกล้องกลางนะครับนับ1 2 3กล้องกลางนะครับ1 2 3อีกภาพนะครับ1 2 3รับผลไม้ต่อครับนะ
เดี๋ยวโอเคมีภาพใส่แมสด้วย จะได้ดูดีนะคุณพี่เอกใส่ เอาละสองภาพแล้ว
ได้ครับ
อินโฟภาพไหนก็เรียกเอา
กล้องกลางนะครับ นับ1 2 3อีกภาพนะครับ1 2 3ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปส่งให้ท่านนายก เอา โอเคอ่านหน่อยอ่านหน่อย ลุงเอกอ่าน
ลุงตู่สู้สู้สู้ กู้โลคาภัย ขอคนไทยทุกคนพ้นทุกขา ลุงตู่สู้สู้สู้กู้ไทยพ้นโลคา ขอปวงประชาชาวไทยพ้นภัยเอ่ย
สาธุโอ้โหขอบคุณมากครับ
ตู่มีความสุข
ครับนี่มาให้กำลังใจพาทีมงานพี่น้องเราทุกคนมาให้กำลังใจลุงตู่รักลุงตู่ไหม รักลุงตู่ไหม รัก ตบมือให้กำลังใจลุงตู่หน่อย ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวส่งให้กองนายกเลยกองสำนักนายกเลยนะที่เราไปส่งเลยส่งมาแล้วก็ โพสต์ภาพนะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณ พี่ป้อม พยัคฆ์บุรพาจากปราจีนบุรีเนี่ยนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าฟังคุณอัญชลีไพรีรักษ์เขาบอกว่า พลเอกคงชีพไปยืนยันว่าท่านเขียน Facebook จริงวันนี้ก็ได้ความรู้ว่า พระท่านพลเอกประวิตร ท่านมีความเชี่ยวชาญ ในการใช้โซเชียล แล้วก็ Facebook ครับ ก็ทำให้รู้ว่าลุงตู่เนี่ย ไม่ทันนักการเมืองนะครับลุงตู่ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ผมพูดมาตลอดนะฮะตั้งแต่ก่อนที่จะมีการ ยุทธนาวี ที่ TOT นะครับตอนนั้นเลือกนายลุงตู่ที่ TOT นะฮะแต่ผมพูดมาก่อนที่ลุงตู่จะ ประกาศ เป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพลังประชารัฐนะครับพวกชาวนาเราพูดมาตลอดว่า ลุงตู่เนี่ยท่านไม่มีมายาคติทางการเมืองลุงตู่ปากกับใจตรงกันครับลุงตู่ ปากร้ายใจดีแต่ลุงตู่จริงใจ ลุงตู่รักเด็กไม่เคยพูดนะฮะอยู่กับเด็กๆอยู่นาน เมืองกาญ ภูเขียวที่ไหนก็แล้วแต่เลย ภูเขียวนี่ลุงตู่อยู่กับเด็กเลยเวลาไปเป็นชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงเลยผมยืนยันได้ที่ภูเขียวเนี่ยนะฮะ อันนี้มันแสดงว่าน้ำใจของลุงตู่เนี่ยท่านจริงใจท่านใส ก็เป็นไปอย่างที่พี่ป้อมว่าลุงตู่ ท่านไม่ทันนักการเมืองหรอกครับทีนี้ นักการเมืองน้ำนี้ อย่างท่านพีรพันธ์ ท่านไตรรงค์ก็จะต้อง และพี่น้องที่มารวมไทยสร้างชาติจะต้องประคับประคองให้กำลังใจท่านรวมทั้งประชาชนอย่างผมเนี่ยครับ ตอนเนี้ยเมื่อพี่ป้อมท่านพูดอย่างนี้เราได้ความรู้จากท่านลุงป้อมแล้วว่า นักการเมืองมันน่ากลัวเพราะนั้นเนี่ย FC ลุงตู่เนี่ยนะฮะคนไทยส่วนใหญ่ทั่วประเทศต้องมา สมัครเป็นสมาชิกตลอดชีพ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ พี่น้องเอ๋ยต้องมาช่วยกันสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่สู้กับ ระบอบสหพันธรัฐแล้วก็ ต่อสู้กับนักการเมือง อย่างที่ ลุงป้อมท่านโพสต์เฟซบุ๊ก ผมก็เหมือนกับท่านนายกที่ให้สัมภาษณ์ผมยังไม่ได้อ่าน เฟซบุ๊กของลุงป้อมนะครับเพราะว่า ไป เมืองกาญจนบุรีไปพนมทวนไปกราบพระนเรศวรแล้วก็ไปนั่งพิจารณานะฮะที่พนมทวนจะมีพระรูปหล่อพระมหาเถรคันฉ่องมีเล่าเรื่องราวสมเด็จพระนเรศวร มีอะไรมากมายซึ่งเราคิดว่า พระมหากษัตริย์นี่ท่านเอาเลือดเนื้อปกป้องปฐพีนะฮะแต่นักการเมืองนี่คิดแต่กวนตัวเองบางคนประกาศจะนำพากวนตัวเองครอบครองประเทศผมเลยคิดว่าเฮ้ย ประเทศชาติยังเป็นของนักการเมืองพันใดพันหนึ่งหรือ วันนี้ถึงกับมีการ ประกาศว่า กูจะต้องนำพาประเทศผมไม่รู้นะครับประกาศที่ฮ่องกงที่ไหนไม่รู้นะครับเพราะเขาบอกว่า ฮ่องกงมีการเรียกทุนเทาไอ้พวกนัก ฉ้อฉลทั้งหลายไปพบที่ฮ่องกงนะฮะไอ้ฮ่องกงโมเดลนี่มันระยำอับปีจันไรมานานแล้วนะครับ ปี62นี่มันกระทืบหัวใจประชาชนนะครับไอ้ศิวลึงโมเดลนะฮ่องกงเนี่ยแต่ปัจจุบันมันก็ใช้วิธีใหม่ จับทุนเทาต่างชาติจับทุนเทาในประเทศมารวมกัน เราจับจ้องสื่อดูบริบทของเครือข่ายชั่ว ลุงตู่เนี่ยร้อยเอกกับพลเอกเนี่ยท่านไม่เคยไปง้อนักการเมืองนะครับ เพราะนั้นลุงตู่ไม่มีมายาคติ ทางการเมืองวันนี้เป็นวันเด็ก ผมเลยอยากให้ลุงตู่เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆลุงตู่เป็นคนดีฮะ ลุงตู่เป็นคนดีไม่ทันนักการเมืองเพราะมีหลักฐาน2 ครั้งแล้วพี่ป้อม ลุงป้อมนั้นพูดที่สภา ลุงตู่ปฏิวัติคนเดียวแล้วก็มาปรึกษา แล้วก็ลุงตู่ก็ไม่มีชั้นเชิงทางการเมือง ครับ FC ลุงตู่ก็จะใส่เสื้อสีสีขาว นะครับ น้ำเงินก็รวมไทยสร้างชาติ สีเหลือง เราทำมาแล้วนะ สีฟ้าแล้วก็ สีม่วง สีแห่งคนที่พูดความจริง เรารักนายกที่พูดความจริง ลุงตู่ไม่มีแม่คติลุงตู่ไม่มีความเสแสร้ง เราดูจับตามมาตลอดนะฮะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลุงตู่ก็จะเคารพพี่ใหญ่พี่กลางนะฮะ วันที่ประชุมครม.ประชุมท่านก็หาโอกาส คุย กับพี่น้องสามปอโดยตลอดเลยในทำเนียบเราจะเห็นข่าวว่าก่อนประชุมพี่น้องสามปอปิดห้องคุยกัน ก็แสดงว่า ลุงตู่เนี่ย สื่อสารกับพี่ๆทั้งสองท่าน มาโดยตลอด เคารพพี่ ให้เกียรติเพื่อน อันนี้คือหัวใจ นายกลุงตู่ลุงตู่รักประชาชนนะครับผมพูดวันนี้เพราะว่า เมื่อวันพฤหัสเนี่ย ก็ ขอพูดคำเดียวฝันถึงพระนเรศวรแล้วผมก็เลยไปกราบ วันศุกร์ก็ชวน น้องๆ FC มานั่งคุยกันเพราะว่า สงครามทุ่งลาดหญ้า ค่ายต่างๆเนี่ย ล้วนมาจาก ยุทธการต่างๆในอดีตที่พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อปกป้องปฐพี แต่นักการเมืองมีทั้งดีและไม่ดีนักการเมืองชั่วมันก็จะรวบรวมคนชั่วเพื่อเขมือบประเทศไทย ส่วนศัพท์ใหม่ที่ท่านไตรรงค์บัญญัติ บนเวทีเมื่อวันที่ 9 เนี่ย ผมจะหาโอกาสทำสื่อไปขอพบท่านที่ปรึกษานายกเพื่อสัมภาษณ์ท่านนะฮะ ท่านพูดถึงนักการเมืองเฮี้ยเนี่ยผมจะต้อง จำแนกพันธุ์ใหม่นะนักการเมืองเฮี้ยนะฮะ ท่านพูดไว้2 ครั้งไอ้เรื่องนักการเมืองเฮี้ยกับนักการเมืองไม่ดีเนี่ย คือภาษาไทยภาษาพ่อขุนรามคำแหง ผมทำรายการเที่ยวตามรอยก็ไป ที่นครชุมนครไทยนะกำเนิดพ่อขุนศรีนทราทิต ไปสุโขทัย ไปเมืองพ่อขุนรามคำแหง ก็มีความสุขที่ได้ฟังสำเนียง คนไทย 100% จากปากท่านไตรรงค์ว่าต้องช่วยกันกำจัดนักการเมืองเหี้ย นี่นักการเมืองจะเหี้ยหรือไม่เหี้ยต้องดูพฤติกรรมการกระทำคำพูดการแสดงออก ผมยังไม่รู้นะฮะผมจะต้องไปศึกษาจากท่านไตรรงค์ ส่วนที่นี้ครับ
ประชากรมันมากขึ้นไปเรื่อยพรรคการเมืองจะมีมากขึ้นไปเรื่อย คน เก่งก็จะมาลงการเมืองมากขึ้นคนชั่วก็จะมาลงการเมืองมากขึ้น ในปัจจุบันเป็นที่น่าอับอายนะครับ มีสสจำนวนมาก ในรัฐสภาที่ประชาชนก็ประณามว่าเป็นกาลกินีของประเทศผมได้ยินกับหูผม เป็นกาลกินีของประเทศเป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศ ผู้สื่อข่าวอยู่นี่ คุณช่วยเอาไปลงหน่อยผมพูดอย่างนี้ เดี๋ยวไม่มีคนด่าผมอีก ผมชอบการต่อสู้ เขาต้องปรับปรุงนะฮะปรับปรุงตัว ถ้าจะเป็นสสนะผมถือว่าผมโชคดีที่ผมไม่ลงเลือกตั้งในคราวที่แล้วผมไม่ต้องไปร่วมกับกาลกินีบางคนไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ จำนวนหนึ่งที่เขาควรต้องปรับตัว อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรพูดไปแล้วชาติเสียหายก็ไม่ควรพูดไม่ใช่คิดจะเล่นการเมืองอย่างเดียวโดยจะไม่สนใจผลประโยชน์ของชาติจะเป็นยังไงบ้างมีคนอย่างนี้เยอะมาก แม้แต่เลือกโรคโคโรนาไปดูที่มันให้สัมภาษณ์กันนี่ มันเคยรักษาหน้ารักษาตาของประเทศไทยไหม มันเอาแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บมาเล่นการเมืองกัน ผมไม่ได้เป็นญาติกับบิ๊กตู่นะ แต่เขาก็มาที่ชอบตามรัฐธรรมนูญนะ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้สนับสนุนเผด็จการบ้าบอคอแตกอะไรหรอกมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ชาติมันเดินได้ที่เราทำมันนี่ถูกแล้ว ไม่ต้องไปฟังใครวิจารณ์หรอกที่ทำนี่ถูกแล้ว
พี่น้องเอ๋ย ผมพูดกับพี่น้อง เมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้ผมเจอกับพี่น้องกาญจนบุรี หลายท่านตั้งแต่สมัย แม่ทัพรวมศักดิ์เราอายุ20 กว่าท่านเป็นแม่ทัพไปถนนกระต่ายทองกัน ไปสืบสานตำนานพระนเรศวร นะฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อรักษาความเป็นชาติ ลุงตู่เป็นนักรบเหรียญรามาเสียสละเลือดเนื้อสละชีวิต ลุงตู่ท่านไม่มีทายาททางการเมือง นะฮะแต่ว่าพวกเราชาวนาฐานรากก็ขอร้องให้ท่านเป็นนายกไปดูได้เลยครับไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องเก็บไปดูหลักฐานที่ทำเนียบได้เลยว่า เริ่มมาแต่ปี61ต่างๆเราเรียกร้องให้นายกตู่ท่านเป็นนายกต่อ เพราะว่าเอาคู่เทียบมาเทียบเลย มันไม่มีใคร มีคุณสมบัติเหนือกว่าลุงตู่นะ ยิ่งตอนนี้มันยากลุงตู่บริหารมาหลายปีเป็นนายกมีประสบการณ์มากเลย ลุงตู่ไม่เคยคบคนชั่วแก๊งเทาไม่เคยนะฮะไม่เคย ลุงตู่ไม่เคยสนับสนุนคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาพกไว้ใกล้ตัวลุงตู่ไม่เคย ลุงตู่ไม่เคยสนับสนุนสีกากีชั่วไม่เคยผมไม่เห็นนะผมไม่เคยเห็นใครมีก็ช่วยส่งหลักฐานมา ครับ อันนี้คือประจักษ์พยาน แห่งความจริงที่ประสบ ประจบพบได้ ในโซเชียล เด็กๆของลุงเนี่ยซึมซับจากดวงใจแท้ๆของลุงครับเด็กๆเมืองกาญเนี่ย62 64เขาสัมผัสใจของลุงสัมผัสใจใสๆของลุงเด็กเนี่ยมันไม่มีมายาคติมันใส่ซื่อเขาสื่อแววตากับลุงนะครับแววตากับลุงที่จริงใจนะครับ ผมดูแววตาของลุงเมื่อวันที่9มันเหมือนกับแววตาที่เด็กๆอยู่กับลุงแววตาที่เราดูก็ปลื้มปิติครับ ผมไม่มีความสุข FC ลุงตู่จำนวนมากเข้าไปร่วมงานไม่ได้ทั้งที่เป็นสมาชิกพรรค รวมไทยสร้างชาตินะฮะแล้วก็โอเคไม่เป็นไรในคนอื่นก็ให้โอกาสคนที่เขารักไปใกล้ๆไม่เป็นไรเรารักลุงตู่เราส่งใจยังได้เหมือนลุงตู่ท่านบอกไม่ใช่เฉพาะที่อยู่ในห้องแห่งนี้ดูทีวีอยู่ที่บ้านก็ได้สำคัญคุณต้องไปเลือกท่าน FC ลุงตู่ คนไทยส่วนใหญ่ต้องไปเลือกลุงตู่ ต้องไปเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะเราทราบจากพี่ป้อมแล้วเนี่ยว่า นักการเมืองเป็นยังไงอะฮะตีความเอาเองเดี๋ยวช่วยกันอ่านเนี่ยผม เย็นๆจะหาอ่าน Facebook ของลุงป้อม พี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์นะฮะ คือวันนี้เนี่ย เราได้เรียนรู้ บริบทต่างๆนับมาเลยนะนับมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี57 58 59ว่ามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรขึ้นนะฮะ64นี่ลุงตู่ทนไม่ไหวแล้วท่านกำจัดจุดอ่อนของประเทศแล้ว กำจัดคนเทาคนไม่ดีออกไปพอกำจัดคนไม่ดีออกไปมันกระทบใครมันกระทบไอ้ลูกพี่พวกนั้น กระทบฮะไอ้เจ้าของเงินทุนไอ้ลูกพี่แก๊งพวกนั้นนะผมไม่รู้ว่าใครนะไปดูกันเอาไปสืบสาวเราเรื่องกันเอา ไอ้ชั่วคนไหนที่ไปชั่วบางคนที่ฮ่องกงก็ต้องไปดูกันเอาไปเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้ชั่วฮ่องกงคนเดียวกับฮ่องกงปี62ไหม ฮ่องกงโมเดล62ฮ่องกงโมเดล66 56มันเป็นยังไง มันเพื่ออะไรครับ ทุจริตจำนำข้าวหลายๆอย่าง กี่อย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นใบเสร็จ ทั้งนั้นนะฮะ วันนี้เราพูดอยู่กับความจริงนะครับคนมีปัญหาไปอยู่คนไหนอ่ะ คนมีปัญหาแล้วอวบอุ้มกันไว้คุณไปดูเถอะ วันนี้มันยากคือไอ้คนชั่วคนทำความผิดถ้ามึงมีพวกเนี่ยปปช.หรือหน่วยงานผมไม่อยากพูดแต่ขอโทษปปช.หน่วยงานบางหน่วยงานอาจจะไม่ใช่ปปช.ไปไม่ถึงไหนฮะ ผมร้องเรียนห้องเย็นเนี่ยไปถึงไหนอะตอบผมได้ไหมอะเงินสดก็จับได้ไปถึงไหนอะ อธิบดีหนึ่งในกระทรวงเกษตรไปถึงไหนอะ นี่ฮะ เดี๋ยววันจันทร์ผมทำสื่อถามท่านนายกรัฐมนตรีอีก ผมถึงเชื่อลุงป้อมเลยนักการเมือง มันแย่มันไม่ดีมันแต่มันแย่จริงเลยลุงตู่ถึงไม่ทันเนี่ย ผมเนี่ยจะต้องชนกับรัฐมนตรีบางกระทรวงสองกระทรวงอ่ะ บางกระทรวงผมส่งทางเมลไปเป็นชาติแล้ว แม่งไม่ตอบแสดงว่าผมหัวประมูลหรือแดกผมเป็นคนด้วยกันผมพูดความจริงครับผมพบนักการเมืองมาเยอะอธิบดี40 41พบมาหลายคนเยอะพบมากเลย แต่ไม่มีใครจริงใจเหมือนลุงตู่ไม่มีใครใส เหมือนลุงตู่ครับเนี่ยฮะ ผมชาวนาเนี่ย ฐานรากเนี่ยถึงรักลุง เพราะลุงไม่ทันนักการเมืองอ่ะ แต่เราจับได้หมดทั้งสอบได้สอบตกรู้หมดอ่ะ เพราะชีวิตผมตั้งแต่20ผมชอบครับผมเสพติดการเมืองไม่ใช่เสพแต่เสพการอ่านเสพติดโดยศึกษาก็ไปค้น วันนี้ผมก็ต้อง ขอบคุณท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคประชารัฐที่เขียน Facebook แต่ผมยังไม่ได้ไปศึกษานะครับ ดูข่าวจากคุณอัญชลีเมื่อคืนนี้แล้วก็ มาดูเฟซในโซเชียลเพราะว่า ผมเองเนี่ย ซึมซับ พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อปกป้องปฐพี ชื่นชมลุงตู่ที่เป็นทหารเสือ เป็นนักรบเหรียญรามาตู่ เคารพพี่ให้เกียรติเพื่อนเนี่ยเป็นลักษณะทหารนะ ผมศึกษาผมจำได้ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยประกาศ ชื่อลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนะและลุงตู่ถึง ประกาศว่าจะมาร่วมงานกับพรรค พลัง พรรครวมไทยสร้างชาติขอไปผิดจุดนะครับและท่านก็สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาครับหลังจาก พลังประชารัฐประกาศชื่อลุงป้อมเป็นนายกแล้วนะครับพี่น้องต้องช่วยกัน ติดตามครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกพรรคการเมืองนะครับแต่วันนี้เนี่ย ต้องเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ รู้ทันพรรคการเมืองท่านรู้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับก็ให้ ท่านพีรพันธ์ท่านบอกว่าท่านถูกแทงข้างหลังมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แผลข้างหลังท่านที่อาจหายหรือไม่หายก็ต้องไปบอกเล่าให้ลุงตู่ฟังครับ ครับความดีชนะทุกสิ่งความจริง ชนะทุกอย่างครับพี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ FC ลุงตู่ ส่งเสริมให้คนดี ได้ปกครองบ้านเมืองเพราะฉะนั้น พวกเราพี่น้องที่รัก ต้องให้กำลังลุงตู่และสมัครเป็นสมาชิกตลอดที่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ซอยอารีไปด้วยตนเองครับผมได้แต่ชี้ทางให้ท่านนะครับ ขอให้ทุกคน น้องๆเด็กๆมีความสุขในวันเด็กผู้ปกครองก็มีความสุขในวันเด็กนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานเบิกบานกับการต่อสู้จงเป็นกำลังใจให้กับลุงตู่สู้นักการเมืองที่ไม่ดี ตามที่ท่านป้อมได้โพสต์เฟซบุ๊ก แต่ท่านจะโพสต์หรือไม่ทราบแต่ก็เป็นข่าวปรากฏทั่วไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในคืนพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ทั้งกลมทั้งใหญ่ ทั้งพี่และหมาป่า ออกล่าเหยื่อ สนุกสนาน เราได้แต่แอบอยู่ ซุ่มดูไกลๆ เราได้แต่แอบอยู่ สนุก อยู่ไกลไกล ลุงเห็นความเดือดร้อนใจ ลุงทนไม่ได้ เรามาช่วยกันช่วยกันลุงเห็นความเดือดร้อนใจ เลือกลุงเข้าไปช่วยกันช่วยกัน ลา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  เรามาเลือกลุงตู่ ลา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  พวกเรามาช่วยกันช่วยกัน รวมไทยสร้างชาติ